คือต้องบอกว่าตอนนี้อนาคตของแฮร์รี่เคนเองก็ไม่มีความชัดเจนนะครับแต่ว่าสเปอร์ชัดเจนครับไม่อยากขายแฮร์รี่เคนให้กับแมนยูเลยนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดลิเมลครับบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแสดงจุดยืนว่าไม่ต้องการปล่อยแฮร์รี่เคนคนเก่งเนี่ยให้ไปอยู่กับแมนยูในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยคือต้องบอกว่าแฮร์รี่เคนนะครับเหลือสัญญากับสเปอร์แค่ปีเดียวเท่านั้นโดยตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาสื่อพยายามโยงข่าวย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือแมนยูครับที่พยายามดึงตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมให้ได้รวมถึงไบเยิร์นและก็เรอัลมาดริดครับ2ยักษ์ใหญ่ของยุโรปที่มีข่าวกับแฮร์รี่เคนอยู่เหมือนกันแต่ว่ารายงานล่าสุดครับบอกเลยว่าสเปอร์เนี่ยยืนยันไม่ต้องการปล่อยแฮร์รี่เคนให้กับแมนยูและไม่มีความปรารถนาปล่อยอาวุธหนักให้ทีมร่วมลีกอย่างแน่นอนแม้เดิมทีนะครับฝั่งแมนยูเนี่ยมั่นใจว่าข้อเสนอ100ล้านปอนด์จะเพียงพอในการดึงแฮร์รี่เคนไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ตอนนี้สถานการณ์ต่างๆเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับคาดว่าแมนยูเนี่ยพร้อมหันไปหาเป้าหมายอื่นแทนโดยมีชื่อของอาโกโลมัวนี่แล้วก็กอนซาโลรามอสของเบนฟิก้าเข้ามาเอี่ยวด้วยนะครับผมต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่สเปอร์ครับแสดงจุดยืนว่าไม่ต้องการปล่อยแฮร์รี่เคนให้กับแมนยูนะครับสเปอร์ไม่ต้องการยื่นหอกให้กับคู่แข่งร่วมลีกอย่างแมนยูเลยนะครับเดี๋ยวจะกลับมาทิ่มแทงพวกเขาเองโอ้โหต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปยืนยันอยากขายให้นอกลีกมากกว่าไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดหรือว่าไบเยิร์นมิวนิกนะโอ้โห ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของแฮร์รี่เคนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดไปให้วัยรุ่น